มา นะครับ ก็ฉากนี้ครับซากเมืองหรือว่าลุนเบิร์กนั่นเองนะ U Are Dead อยู่สีฟ้าครับ PVP Super Friend อยู่สีส้มครับก็ส้มอยู่บนฟ้าอยู่ล่างครับนะตามภาษามนุษย์นะครับนะต้องมีบนต้องมีล่างครับดูรถถังกันดีกว่านะครับทางด้านของ PVP Super Friend มี 110 2 คันมี50 100 2 คัน 13 90 1 คันแล้วก็ที่1 2 คันครับส่วนทางด้านของ U Are Dead ฮะมีทางด้านของ 110 1 คันแล้วก็50 103 คัน 13 90 1 คันแล้วก็ที่1 2 คันครับทั้งคู่จัดรถถังมาคล้ายๆกันต่างกันแค่ทางด้านของ PVP Super Friend ครับมี 110 2 คันครับในขณะที่ทางด้านของทีม U Are Dead ฮะเอา50 100มาแทน 110 ครับ สวัสดีนะอ๋อคุณโอเอด้วยครับนะฮะคุณโอเอนะ หน้าตาเกือบดีนะเขาให้พิมพ์เลข1ครับจุดๆคืออะไรฮะนะอ๋อลืมไปจุดๆนี่คือการเช็คนะครับการเช็คว่าชื่อตัวเองใช่หรือเปล่านะคุณศิริวัฒน์บอกหน้าตาเกือบดีครับโอ้โหถ้าพี่หน้าตาไม่ดีแล้วใครจะหน้าตาดีฮะนะครับคุณจินนิก นี่รู้สึกว่าจะทีมแข่งนะทีมแข่งใช่ไหมครับทีมแข่งทีมอะไรวะG Sport Innocent นะฮะนี่ผมจำได้หัวหน้าทีมด้วยหรือเปล่าเนี่ยไซริน ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้นะครับหัวหน้าทีมมันใครไม่รู้อ่ะนะอ่ะ นะครับคุณชัยมงคลสวัสดีครับนะแล้วก็พี่จะค้างทำไมฮะนะเราเปลี่ยนไปดู YouTube แล้วพี่อยากค้างสินะครับ เอายิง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 นะเกมนี้ครับทางด้านของ U Are Dead ฮะ ก็โดนไปแล้ว2 เม็ดครับ นะ ชนะก็ได้แต่อย่าชนะเลยดีกว่านะฮะมันจะจบไวๆนะคนอื่นเขาจะได้ไปแคนวงแคนวอกันนะครับผมเดี๋ยวคู่ต่อไปรอแข่งแล้วนะอิจฉาคนที่อิจฉาคนที่มีทีมเรามันโซโล่นะฮะคุณอุตขุนัทนะขอให้พบคู่พบทีมไวๆนะจ๊ะ นะ นี่ครับแล้วมาเห็นแล้ว1คันครับตรงนี้นะยืนรออยู่นะครับสไนอยู่ครับสำหรับ13 90คันนี้ครับและตรงนี้ครับ50 100ครับโอ้พีด้านบนเนี่ยมา4คันครับนะฮะ4คันรวดทางด้านยูเดสก็ดักอยู่ที่บ้านเนี่ยวันนี้ยูเดสนี่เล่นแบบชิวๆนะ เล่นไปสลับจอไปเปิด Facebook ไปครับนะเล่นไปคุยโทรศัพท์ไปดูอนิเมะไปดูหนังไปครับนะเล่นไปกินข้าวไปกินไก่ปิ้งไปนะเพราะว่ายังไงก็เข้ารอบไปแล้วนะ นะฮะ ใช่บางคนบอกว่า 3-2 ยูเดสชนะผมคงจะยากครับเพราะยูเดสคือชนะก็ไม่ได้อะไรแพ้ก็ไม่ได้อะไรไงนะครับคืออยู่กลางตารางฮะอยู่อันดับ2ครับ ชนะไปก็ไล่ที่1ไม่ทันถึงแพ้ที่3ก็ไล่ไม่ทันอยู่ดีครับ คือแบบไม่มีอะไรฮะเล่นให้ครบ กำหนดอย่างนั้นแหละฮะนะ ถ้าผมเป็นทีมยูเดสนะผมจะเอาอาร์ตี้มาสัก 4 5 6 คันเลยอนิเมะคืออะไรวะและลองถามโอโตคุครับโอโตคุนัทนะแล้วก็โอโซเน็ตนะแพนบีบีนะนี่ครับ อนิเมะมันเป็นชื่อของผงชูรสยี่ห้อหนึ่งฮะนะ มีมานานแล้วครับ ตาถ้วยสีแดงนะ ถ้าผมชนะผมจะได้โกไหมครับถ้าเกิดทายชะถูกได้ก็ได้ครับทายผิดก็ไม่ได้แต่ทายถูกใส่ชื่อผิดก็อดนะครับผมนะกรุณาใส่ชื่อให้ถูกด้วยนะครับเวลาทายผลมันจะมีให้ใส่ชื่อนะให้ใส่ชื่อตัวละครนะครับไม่ใช่ใส่ชื่อ ไอดีนะสมมุติคุณชัยมงคลชื่อในเกมชื่อชัยชัยก็ใส่ชัยชัยไปใส่ชัยมงคลนี่ไม่ได้นะอดนะฮะ อดนะจ๊ะ นะ อ้าวแล้วก็แวบๆครับเป็นด้านของ MX นะฮะ1390ของยูเดสตายไปแล้วนะฮะ ทายถูกได้โกทายผิดได้ขุดทองนะโอเคฮะตามนั้น นี่มันอายิโนโมโตะ อะไรเหรอไม่รู้นะฮะ Here we go Here we go now อ่ะ นะครับอยากดูต่อ ก็ให้มัน 3-0 เร็วๆเดี๋ยวคู่ต่อไปจะรอแข่งแล้ววันนี้ อาจจะเป็นวันแรกก็ได้นะครับที่เราจะจบเร็วนะฮะไม่น่าเชื่อครับทุกทีมันเล่นกันยันนู่นนะฮะ 4-5 ทุ่มครับวันนี้กำลังจะเป็นเซอร์ไพรส์ครับ big surprise ต้อนรับวันคริสต์มาสครับที่กำลังจะถึงอีกประมาณ7วันครับโอ้ยอีกอาทิตย์นึงเนี่ยนะ นี่ครับ แต่ 3-0 ก็ดีนะเพื่อนๆจะได้ไป clan war กันต่อนะเดี๋ยวมี clan war ต่อนี่ตอน3 ทุ่มนะ4 ทุ่มนะ เวลาตอนนี้เหลือ5 นาที 45 วินาทีครับ และช่องแชทเรานี้มากันเยอะมากครับถึง30กว่าคนแล้วนะฮะตรงนี้นะ30กว่าคนมีผู้หญิงอยู่2คนนะเท่าที่เห็นนะมีน้องแพนบีบีกับคุณโอเอนะฮะส่วนที่เหลือผู้ชายหมดเลยฮะแล้วโอตะขุนนะฟุกซากุไรที่รูปเป็นผู้หญิงนี้ไม่ใช่ฮะเป็นตัวละครนะก็อย่างที่บอกครับเกมรถถังนะส่วนมากผู้หญิงที่เล่นเกมนี้หน้าตาดีครับผมเห็นหลายคนแล้วนะสวยทุกคนนะครับส่วนผู้ชายเล่นเกมนี้ก็หน้าตาหล่อครับ เป็นเกมที่ต้องคัดหน้าตาเล่นครับตอนเล่นเนี่ยตอนสมัครเล่นเนี่ยจะต้องมีกล้องแล้วมาสแกนหน้าครับนะหน้าตาดีถึงจะสมัครได้ครับหน้าตาไม่ดีอดฮะแล้วตรงนี้ครับโอ้เป็นทางด้านของ PVP ที่เสียทีหนึ่งไปแล้ว2คันนะครับและ URDS ขึ้นมา ตรงนี้เหมือนกันครับแต่ UDS ก็เสียเหมือนกันนะแต่ว่าเขาเสียทางด้านของ tier 8ไปด้วย tier รวมตอนนี้ก็เป็น PP ที่นำอยู่ครับ นำอยู่8จุดครับนับง่ายๆฮะ ผมทำ S6 อยู่ครับ S6 ทำอะไร S6 มันไม่ต้องบิวดิมันซื้อมามันเป็นรถพรีเมียมไม่ใช่เหรอ ต้องไปเก็บ skill อะไรอีกอะ S6 ไม่ต้องนี่ หรือทำอะไรอยู่กับ S6 ครับ นะคุณกอเรียดิสนีวาคิลลี่นะฮะ อ่ะแล้วยังไงต่อครับเหลือ4 นาทีอ๋อ quest มี quest ด้วยเหรอผมไม่รู้เรื่องเลย นี่ฮะ กิจกรรมแจก S6 จริงดิ เล่น tier 8ครบ7ชาติขอ7วันพอโอ้ได้ชาติละแสนจริงปะโอ้โหแม่โอ้โหนี่ฮะอ๋อ แต่ผมมีแล้วผมก็ไม่ต้องทำนะ ซื้อเอาก็ได้ฮะไม่แพงราคา11,050โก นะใช่ปะเฮ้ยผมจำได้ว่ะใช่ปะ11,050โกใช่ปะS6 นะฮะ11,050โกตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ1,000 กว่าบาทปะ ใช่ปะจำไม่ได้เว้ยขออภัยถ้าจำผิดนะ นะฮะ โอเคแล้วมีใครตายเพิ่มอีกไหมเหลืออีกเหลืออีก3นาที45วินาทีครับ ไปแข่งมอตังมาซื้อนะฮะโอเคฮะขอให้เข้ารอบนะก็เดี๋ยวเราจะคัดทีมออก1ทีมนะคือมันมีสมัคร9ทีมเราจับออกไปแล้ว1ทีมครับคือเข้ารอบไปเลยนะส่วนอีก8ทีมที่เหลือต้องมาคัดหาผู้แพ้ครับปกติเขาต้องคัดหาผู้ชนะนะแต่เราจะคัดหาผู้แพ้ครับใครชนะเข้ารอบใครแพ้ตกรอบครับ นะคุณสามารถแก้ตัวได้3ครั้งนะถ้าแพ้3ครั้งคือไม่ชนะเลยคุณก็ตกรอบไปนะถ้าคุณชนะคุณก็เข้ารอบครับอาจจะงงๆนะฮะ นะครับ D-Max เป็นปืนทาง WG ที่ความแรงปืนเท่าไหร่โอ้แล้วต้องดูเกมกันก่อนดีกว่าครับโอ้ MX จังหวะนี้โดนอีก1ดอกแล้วก็ยังไงฮะเสมอกันแล้วครับ3-3ครับผม เนี่ยไปไปมาเอาไปเอามานี่ PP จะแพ้เอาได้นะครับถ้าเกิดเล่นด้วยความประมาทนะฮะ โปรดอย่าประมาทครับผมอยากให้มัน 3-0 ครับ please นะ please อย่า 2-1 เลยได้โปรดขอร้อง นะครับได้โปรด please นะ ใครมีแล้วก็ได้ทองเต็มๆตามราคาเลยใช่ครับ ทองผมไม่ต้องการครับเพราะว่าผมมาขุดทองได้ครับอุแล้วตรงนี้ครับยูอาเดนโดนไปแล้วเฮ้อ เหลือ2คันเท่านั้นครับเกมนี้กำลังจะ 3-0 ครับมันจะเป็นเกมแรกครับที่จบ 3-0 จบไวมากครับยังไม่ถึง2ทุ่มเลยจะจบแล้วครับโอ้โหนี่เป็นแมตช์แห่งประวัติศาสตร์ครับนะเราต้องจารึกไว้ครับจดไว้ลง Guinness Book เลยว่าเป็นแมตช์ที่จบเร็วที่สุดในการแข่งขันครับไม่ถึง2ทุ่มก็จบนะ แล้วตอนนี้เหลือ2คันครับ4-2นะแข่งมอไหนวันที่20ครับแข่งคัดเลือกนะ ส่วนทางด้านการแข่งขันนักชิงชนะเลิศ10 ถึง 12เนี่ยวันไหนยังไม่รู้เลยเดี๋ยวลองเช็คดูอีกทีนะครับต้องรอ ทางมอเขาอันนี้มาเอาแล้วตอนนี้เหลือแค่คันเดียวแล้ว You are dead ครับตายตายไปก็ได้นะจ๊ะนะครับเลือดหวานด้วยแล้วก็ยังไงเอ่ยคันนี้คันเดียวแล้วก็เรียบร้อยครับเฮ้ ดูพี่กิมจิดิหัวเราะชอบใจใหญ่ฮะ 3-0 ครับ 3-0 ครับ PVP Super Friend เก็บไปแล้ว 3-0 ครับสะใจจริงๆฮะ ก็เกมนี้เป็นเกมแรกครับ แข่งขันกัน1 ทุ่มครับจบ ทุ่ม 45ครับนะฮะเป็นเกมแรกครับที่จบไวในประวัติศาสตร์ครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะจบเร็วแบบนี้ครับเกมหน้าได้โปรดแบบนี้ด้วยเถิดนะ เกมหน้าขอจบไวแบบนี้นะฮะ ใครที่ทายผลทางด้านของทีม PVP ก็รับไปนะเต็มๆ300 แต้มไอ้300โกใครที่ทาย UDS ก็นี่ครับ จริงๆมันทายง่ายนะคู่นี้ถ้าเกิดว่าคุณไปดูตารางการแข่งขันดูคะแนนน่ะคุณจะทายง่ายมากนะครับคือทีมที่ต้องการชัยชนะกับทีมที่เล่นให้มันครบๆอ่ะ มันก็รู้อยู่แล้วว่าแรงจูงใจในการชนะมันต่างกันเยอะครับ PP ต้องชนะให้ได้ครับเพื่อที่จะไม่หลุดโผนะ ส่วน UDS เนี่ยเล่นขำๆอ่ะนะครับ นะเล่นขำๆอ่ะเอาเด็กลงอ่ะถ้าเป็นบอลนะครับถ้าเป็นบอลก็เนี่ยส่งเด็กลงนะชุดเยาวชนลงเล่นนะขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวแมตช์หน้าครับยูแฟตวูฟเจอกับPP Royal Mastermind ฮะ คู่นี้ เดือดแน่ๆฮะผมว่านะ นะครับเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะ ก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวพบกับการแข่งขันต่อนะฮะในแมตช์หน้านะเดี๋ยวแบบนี้ไปพักกันแป๊บหนึ่งมอแข่งทุ่มหนึ่งครับเริ่มทุ่มหนึ่งแข่งวันเดียวจบครับนะโอเคแป๊บหนึ่งจ้า